สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่ทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมบิงไคอา โดยหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปริศนามนุษย์ตัวเขียว ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาในคลิป ผมอยากขอให้คุณผู้ชมกดไลค์กับคลิปนี้ เนื่องจากมันมีความสำคัญกับช่องเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ หากกล่าวถึงเรื่องราวของบุคคลลึกลับที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ก็มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจอยู่มากมายหลายเรื่อง แต่หนึ่งในเรื่องราวที่ถือได้ว่าเป็นระดับตำนานนั้น คงต้องยกให้เรื่องราวของเด็กชายและเด็กหญิง จากหมู่บ้านวูพิส ว่ากันว่าทั้งเขาและเธอมีร่างกายเป็นสีเขียว ย้อนกลับไปในช่วงสมัยปีคริสตศักราช 1135 ถึงปีคริสตศักราช 1154 ในยุคของกษัตริย์สตีเฟนแห่งอังกฤษ เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นที่หมู่บ้านวูพิส ใกล้กับเมืองเบอร์รี่เซนต์เอสมัน ในขณะที่ชาวไร่ซึ่งเป็นคนงานในพื้นที่กำลังเก็บเกี่ยวพืชผลตามปกติ ก็มีเด็กสองคนปรากฏตัวขึ้นจากหลุมดักสัตว์ ซึ่งชาวบ้านขุดไว้สำหรับดักจับหมาป่าที่ชอบมาขโมยกินแกะในพื้นที่ เจ้ากับดักที่ว่านี้มันถูกเรียกกันว่าวูดพิท โดยเราจะสังเกตได้ว่าชื่อของมันค่อนข้างคล้ายกับชื่อหมู่บ้าน สันนิษฐานกันว่ามันน่าจะเกิดมาจากการออกเสียงที่ผิดเพี้ยนไป จนกลายเป็นชื่อหมู่บ้านในภายหลัง กลับมาที่การปรากฏตัวขึ้นอย่างปริศนาของเด็กทั้งสองคน โดยคนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชาย และอีกคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิง ทั้งสองคนมีผิวพรรณเป็นสีเขียวต่างจากคนปกติ มีท่าทีตื่นตระหนกตกใจ เดินวนเวียนไปมาหลายรอบ ท่าทีดูเหมือนว่าพวกเขากำลังพยายามหาทางไปที่ไหนสักแห่ง ซึ่งเด็กทั้งสองคนไม่สามารถที่จะสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษกับชาวบ้านได้ เมื่อเห็นดังนั้น ชาวไร่ที่เป็นคนงาน จึงตัดสินใจพาตัวเด็กทั้งสองคนไปพบกับเจ้าของไร่ ซึ่งเขาเป็นชายที่มีชื่อว่าเซอร์ริชาร์ดเดอร์คาน ที่เมืองไวส์ห่างออกไปจากหมู่บ้านวูพิทไม่ไกลมากนัก เมื่อไปถึงเด็กทั้งสองก็ต่างร้องไห้โฮ ไม่พูดไม่จา เอาแต่คุยกันเองด้วยภาษาแปลกๆ ไม่ยอมกินขนมปังหรืออาหารใดๆอยู่นานหลายวัน จนเมื่อมีคนนำถั่วฝักยาวที่ยังติดก้าน เพราะเพิ่งเก็บเกี่ยวมาให้เด็กน้อยกิน ทั้งสองดูมีท่าทีที่สนใจ แต่เด็กชายไม่ฉีกถั่วตรงฝัก แต่กลับฉีกตรงก้าน และเมื่อแหวกออกไม่พบอะไรก็ร้องไห้เสียงดัง จนตอนหลังมีคนสอนให้เด็กๆปอกเปลือก แล้วทั้งคู่ก็ประทังชีวิตด้วยอาหารชนิดนี้อยู่นานหลายเดือน ก่อนที่จะยอมลิ้มรสขนมปังในเวลาต่อมา กระทั่งเด็กผู้ชายซึ่งดูอ่อนวัยกว่าเด็กผู้หญิง เริ่มมีอาการล้มป่วย และจากโลกนี้ไปในที่สุด ส่วนเด็กหญิงก็ค่อยๆปรับตัวกับชีวิตใหม่ได้ เธอได้เข้าพิธีจุ่มศีลตามธรรมเนียมของชาวคริสต์ จากนั้นผิวพรรณของเธอก็เริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหมือนกับคนปกติ ค่อยๆเติบโตเป็นหญิงสาวที่สุขภาพแข็งแรงจากการเลี้ยงดูของริชาร์ด เริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษ และเธอก็ได้ให้ข้อมูลถึงที่ไปที่มาของเธอกับน้องชาย โดยเธอได้เล่าว่า เธอกับเด็กชายเป็นพี่น้องกัน พวกเขาอาศัยอยู่ในดินแดนที่มีชื่อว่าเซนต์มาร์ติน ซึ่งที่นั่นจะไม่มีดวงอาทิตย์ ผู้คนทั้งหมดจะมีสีเขียวเช่นเดียวกันกับสีผิวของเธอ ซึ่งเธอไม่อาจระบุถึงที่ตั้งที่ชัดเจนของดินแดนนี้ได้ แต่เธอได้เล่าว่า คนที่นั่นรู้จักดินแดนอีกแห่งที่สว่างไสว ซึ่งในที่นี้เธอก็หมายถึงโลกของพวกเรานั่นเอง โดยมันจะสามารถมองเห็นได้จากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำสายใหญ่ที่แยกกั้นดินแดนทั้งสองเอาไว้ ซึ่งในวันเกิดเหตุ เธอกับน้องชายกำลังดูแลฝูงสัตว์ของพ่อแม่อยู่ จากนั้นได้มีสัตว์ตัวหนึ่งหลุดฝูงหลบหนีเข้าไปในถ้ำ เธอและน้องชายจึงตัดสินใจเดินตามพวกมันเข้าไปยังด้านใน แต่แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงระฆังดังกังวาน พวกเขาตกอยู่ในความมืดมิดมองไม่เห็นอะไรเลย ในที่สุดก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้น ในตาก็พร่ามัว เนื่องจากปะทะกับแสงจ้าอย่างฉับพลัน ทั้งสองคนทิ้งตัวลงนอนด้วยความมึนงงอยู่นาน ก่อนจะได้ยินเสียงเซ็งแซ่ของชาวไร่ แม้ทั้งหมดจะฟังดูเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ แต่เรื่องราวของเธอก็ถูกบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานจากการบอกเล่าในครั้งนี้ ซึ่งในเวลาต่อมา เธอก็ได้แต่งงานกับชายคนหนึ่งที่เมืองคิงส์ลิน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก่อนที่จะจากโลกนี้ไป ในขณะที่บางข้อมูลระบุว่า ชื่อของเธอคือแอ็กเนส แบเร เธอกลายเป็นหญิงที่มีพฤติกรรมฉาวโฉ่ คบผู้ชายไม่เลือกหน้า แต่ไม่ว่าจะในตำราไหนๆ ต่างก็ระบุตรงกันถึงลักษณะของสีผิวของเธอที่เป็นสีเขียว จากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เล่าไปในข้างต้น นำไปสู่ข้อสันนิษฐานต่างๆที่น่าสนใจหลายประเด็น ยกตัวอย่างก็เช่น เด็กทั้งสองมาจากโลกใต้พิภพ หรือไม่ก็เป็นมนุษย์ต่างดาวที่หลุดจากประตูมิติมายังโลก ซึ่งประเด็นที่ยิบย่อยเหล่านี้ ผมขอไม่หยิบเอามาพูดถึงนะครับ ซึ่งในขณะที่หาข้อมูลต่างๆไว้ได้สักพัก ผมก็ได้พบเข้ากับข้อสันนิษฐานที่ดูน่าสนใจ ซึ่งมันเป็นของพอลแฮร์ริส ถูกระบุไว้ในหนังสือที่เขาตีพิมพ์เมื่อปีคริสต์ศักราช 1998 โดยสรุปไว้ว่า ประการแรก วันเวลาที่เกิดเหตุนั้น อาจผิดเพี้ยนไปจากบันทึกราว 30-50 ปี ซึ่งมันจะตรงกับในรัชสมัยของพระเจ้าเฮนรี่ที่2 เพราะในช่วงเวลานั้น มีการสั่งกวาดล้างผู้อพยพชาวเฟลมิช จนเกิดเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ แฮร์ริสตั้งสมมติฐานว่าเด็กทั้งสองก็คือชาวเฟลมิชนั่นเอง ซึ่งพวกเขาทั้งคู่อาจจะอาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับหมู่บ้านเฟอร์แฮมเซนต์มาร์ติน อันเป็นสถานที่ที่ถูกเอ่ยถึงในบันทึกว่าเป็นดินแดนแห่งเซนต์มาร์ติน อีกทั้งหมู่บ้านนี้ยังตั้งห่างจากวูดพิตไปเพียงไม่กี่ไมล์ และยังถูกคั่นด้วยแม่น้ำลาร์ก ซึ่งเป็นไปได้ว่าคือแม่น้ำสายใหญ่ที่เด็กหญิงกล่าวถึงในสตอรี่ ส่วนสาเหตุที่เด็กทั้งสองมีผิวพรรณสีเขียวนั้น แฮร์ริสเสนอว่า หากเด็กทั้งสองหลบภัยเข้ามาอยู่ในป่าเป็นเวลานานโดยไม่มีอาหาร ก็อาจป่วยเป็นโรคไข้เขียว ซึ่งเป็นอาการป่วยที่เกิดจากการขาดเม็ดเลือดแดง จนทำให้ผู้ป่วยมีผิวสีเขียวในที่สุด อีกทั้งแฮร์ริสยังเชื่อว่าเด็กสองคนนี้เดินตามเสียงระฆังของโบสถ์จากเมืองเบอร์รี่เซนต์แอสมัน จนพลัดหลงเดินลงไปในอุโมงค์ของเหมืองใต้ดินกรามเกฟ ซึ่งเหมืองหินแห่งนี้มีอายุย้อนหลังไปมากกว่า 4,000 ปี เด็กทั้งสองคนเดินตามอุโมงค์นี้จนโผล่มายังหมู่บ้านวูพิต และตกลงไปในกับดักหมาป่าที่ชาวบ้านทำไว้ เมื่อชาวบ้านมาพบเข้า เห็นว่าเสื้อผ้าที่ใส่และผิวพรรณไม่เหมือนกับคนพื้นที่ ก็ตีความกันไปว่าเป็นเด็กประหลาดในที่สุด ซึ่งแม้ว่าข้อสันนิษฐานของพอลแฮร์ริสจะฟังดูเป็นไปได้มากทีเดียว แต่กลับมีหลายฝ่ายออกมาคัดค้าน โดยให้เหตุผลหลายอย่างที่แตกต่างกันออกไป ทำให้ข้อสรุปของเรื่องราวปริศนาเด็กตัวเขียวแห่งหมู่บ้านวูพิตยังหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้มาจนถึงปัจจุบัน ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าเรื่องถัดไป และอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆในช่องย้อนหลังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ